ค่ะเราจะไปบุกกองละครระเริงไฟแล้วก็เป็นการเจอกันนะคะของเคนธีรเดช
ค่ะ
นุ่นวรนุชแล้วก็
ทำไมทำเสียงตื่นเต้นขนาดนั้นคะ
โอ้โหมันไม่ธรรมดานะคะพี่แหม่มค่ะแล้วก็ยังมีไอซ์อามีนาด้วยนะคะจะเป็นยังไงติดตามในสดโต๊ะข่าวค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะกองละครระเริงไฟของ Citizen Ken นะคะวันนี้ยกกองกันไปถ่ายทำไกลกันถึงพัทยาเลยค่ะเป็นฉากงานแต่งงานนะคะแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความแค้นแล้วก็ความขัดแย้งต่างๆในละครเรื่องนี้ด้วยค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงเราส่งผู้สื่อข่าวของเราคุณประซิวอัธชัยหาดอ้านไปติดตามตอนนี้อยู่ที่นั่นแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณประซิว
ค่ะ อืม ค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มพี่ฝนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กองถ่ายละครเรื่องระเริงไฟครับซึ่งยกกองมาถ่ายทำกันที่โรงแรมในพัทยาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับด้านหลังจะเห็นว่ามีป้ายชื่องานด้วยนะครับฉากนี้เนี่ยเขาแปะป้ายว่าเขมิกากับชาคริตแน่นอนครับนี่คือฉากงานแต่งงานของไอซ์อามินาและเคนธีรเดชนั่นเองครับซึ่งฉากนี้เนี่ยไม่ใช่การแต่งงานธรรมดาแต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความแค้นและฉากเปิดเรื่องของละครเรื่องระเริงไฟด้วยครับทีมงานเนี่ยก็มาเตรียมเซตอุปกรณ์ตกแต่งฉากกันตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ตีสี่ตีห้าที่ผ่านมาเลยครับและดอกกล้วยไม้ที่เห็นอยู่นี้เป็นดอกฟาแลนจริงๆนะครับเป็นดอกกล้วยไม้สดช่อหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทแล้วก็รวมๆทั้งงานเนี่ยเป็นหมื่นเลยทีเดียวครับแต่ถ้ายังไงก่อนกลับถ้าพี่หน่อยบุษกรไม่ได้อยู่แถวนี้นะผมจะหยิบไปฝากพี่แหม่มพี่ฝนนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องจะเห็นว่าด้านนี้นะครับกำลังจะถ่ายทำฉากที่เคนธีรเดชเนี่ยจะล่อล่อลวงนะครับให้ไอซ์อามินาเนี่ยมาแต่งงานด้วยแล้วก็จะเป็นการแก้แค้นซึ่งเป็นกระบวนการแก้แค้นนะครับนี่ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวใช่ไหมฮะว่าจะโดนหลอกไปแต่งงาน
ยังค่ะตอนนี้กำลังจะแบบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอเขาแล้วก็กำลังจะแบบตกหลุมพรางของเขาค่ะเขาก็เลยกำลังพยายามใช้สายตาในการแบบไล่ล่าเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่ครับมาดูตรงต้นเหตุฮะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ต้นเหตุใช่ไหมฮะดิวไม่ใช่นะครับนี่ครับพี่เคนธีรเดชอยู่ด้านในเป็นต้นเหตุของเรื่องนะครับกำลังซ้อมคิวกันอยู่นะครับแต่ด้านนี้ครับคนนี้เหมือนกันครับที่เอ่ออยู่ในเหตุการณ์นะครับด้านนี้ฮะคนนี้ครับจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ด้วยแต่ว่ายังไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรนะครับนั่นก็คือนางเอกของเรานุ่นวรนุชนั่นเองครับพี่สาวของไอซ์อามินาสวัสดีครับพี่นุ่นครับ โหยังนั่งแต่งหน้าสบายใจไม่รู้เลยว่าข้างในเนี่ยกำลังมีการล่อลวงน้องสาวตัวเองไปแก้แค้น
นี่เขามีการแก้แค้นกันเหรอคะ ค่ะก็ก็เตรียมพร้อมเนี่ยค่ะเตรียมพร้อมในในฉากต่อๆไปที่จะถ่ายวันนี้ก็ให้ทุกคนเขาถ่ายก่อนค่ะ
ครับผม อืมเดี๋ยวฉากนี้เราต้องมีการออก action มากมายไหมฮะหรือว่ายังไง
อันนี้เออฉากที่นุ่นจะเข้าเนี่ยเป็นฉากที่มาร่วมงานแต่งงานของน้องสาวซึ่งเราแบบมาจากเมืองนอกมาเลย
อืม อืม
เพื่อที่จะมาร่วมงานเพราะเราบอกเราคุยกันแล้วว่าอย่าพึ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่งได้ไหมให้รอพี่กลับมาก่อนอยู่ๆก็มีงานจัดงานแต่งงานเราก็เลยต้องแบบเออรีบมาเพื่อให้ทันงานน้องอะค่ะ
อืม อืมแต่ว่าเราก็จะไม่รู้เลยว่าน้องเนี่ยถูกหลอกให้แต่งงานแล้วก็คอยเก้อ
ไม่รู้เลยเพราะว่าพยายามจะแบบ อยากรู้จักแฟนน้องว่าเป็นใครอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้รู้จักเลยคือผู้ชายอ่ะคือตัวพระเอกเองก็ไม่ให้รู้จักไม่ให้เห็นหน้าสมมติแบบว่าอ่าเหมือนคุยกันอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ให้เห็น
อืม อืม อืมแต่แน่นอนว่าฉากนี้เนี่ยจะเป็นฉากแรกในเรื่องที่พี่นุ่นจะได้เจอพี่เคนหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
เจอแบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่ายังไม่มีการแบบว่าออกอาวุธใส่กันใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะอันนี้ก็คือตามภาษาคนแบบผ่านไปผ่านมาคือเราไม่รู้จักเขาแต่เขารู้จักเราเขารู้จักทุกอย่างในครอบครัวของเราค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะอันตรายมาก
อืม แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่โอได้ถ่ายทำไปเยอะแล้วเหมือนกันโดยเฉพาะฉากที่พี่นุ่นเนี่ยต้องปะทะอารมณ์กับพี่เคนเป็นยังไงบ้างสนุกไหมอ่ะ
สนุกค่ะสนุกสนุกแต่ว่าก็ก็ปะทะกันตลอดตลอดเวลาค่ะก็ไม่ยอมกันก็รู้ว่าเขามีเจตนาไม่ดีคือก่อนที่จะมาปะทะกันเนี่ยคือเราให้ความเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม อืม
มีอะไรเราก็เหมือนเราก็ระบายความทุกข์ให้ฟังเราก็แบบตอนนี้ที่บ้านกำลังแย่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าเอ้ยคนนี้แหละคือคนที่มาทำลายครอบครัวเรา
อืม อืม แต่แอบเห็นภาพแล้วคิดว่าแซ่บแน่ๆเลยครับแต่ยังไงเนี่ยต้องติดตามกับละครเรื่องระเริงไฟเดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะถ่ายทำฉากแต่งงานกันต่อแล้ววันพรุ่งนี้ถ่ายทำฉากแต่งงานกันต่อเป็นวันที่สองบอกแล้วฮะงานละเอียดเป็นฉากเปิดเรื่องแต่ว่าตอนนี้กลับไปที่สตูดิโอก่อนได้เลยครับพี่แหม่มพี่ฝนครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณนุ่นวรนุชแล้วก็คุณอัตชัยหาดอ้านขอบคุณกองระเริงไฟด้วยนะคะ ที่ให้เราไปสดโต๊ะข่าวแบบสดๆกันเลยทีเดียวนะคะ กองนี้ค่อนข้างพร้อมนะเพราะดูว่าถ่ายทำแต่เช้าเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทีมงานนี้เรียกว่ามากันเต็มหมดแล้วอะครบแล้วอะ
และเห็นว่าถ่ายไปได้เยอะพอสมควรแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ราบรื่นดีรอรอชมภาพบรรยากาศพรุ่งนี้ค่ะ
อืม